สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเวียดนาม ยู สิบเจ็ด ปีทำช็อกถล่มทีมสโมสรญี่ปุ่นยับ เจ็ดศูนย์ ทีมชาติเวียดนามนะครับชุด ยู สิบเจ็ด ปีทำช็อกเซอร์ไพรส์แฟนฟุตบอลอาเซียนด้วยการถล่มทีมญี่ปุ่นยับขาดว่าไม่ขี่ใส่ลวด ทีมชาติเวียดนาม ยู สิบเจ็ด ปีนะฮะเตรียมทีมลุยสู้ศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมชิชูโอกะ เอฟ ซี ทีมสโมสรชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามชุด ยู สิบเจ็ด ปีโชว์ความสุดแกร่งไล่ถล่มเอาชนะไปชิซูโอกะ เอฟ ซี สโมสรชั้นนำของลีกญี่ปุ่นไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับโอ้ยคือชนะโหดแท้พ่อแม่พี่น้องอุ่นเครื่องเอาไผ่มาเตะเนาะญี่ปุ่นก็ได้ ด่วนมาดามแป้งตอบประเด็นดึงจูดเบลนะฮะล่าตะข่ายในแดนหน้าทีมชาติไทยความเคลื่อนไหวนะครับก่อนเกม ในศึกคิงคัพนะครับล่าสุดมาซาดาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นได้นำทัพทีมชาติไทยเพื่อล่าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ สนามกีฬาติณสูรนนท์จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตอบประเด็นดึงจูดซุนซับเบลยืนล่าตะข่ายในแดนหน้าให้กับทีมชาติไทย แป้งมีความสนใจในการดึงตัวนักเตะลูกครึ่งมาร่วมทีมอยู่แล้วตั้งแต่สมัยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยโดยดึงนิโคลัสมิเคลสันเข้ามาตอนเล่นกับทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปี ครั้งนี้แป้งชวนจูดเบลมาเล่นคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ แต่เขายังไม่พร้อมตอนนี้จูดเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษตัวจบสกอร์ในวัย ยี่สิบ ปีกำลังปรับตัวร่วมทีมต้นสังกัดใหม่อย่างคอร์โดบาในลีกรองของสเปนซึ่งเป็นลีกเดียวของห้าลีกในในยุโรปที่ไม่หลีกทางกับช่วงฟีฟ่าเดย์นะจ๊ะ ด่วนชนาธิปสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทยทวงแชมป์คืนครั้งแรกในรอบเจ็ดปี ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นได้นำทัพทีมชาติไทยเพื่อล่าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้งแบนซีเจชนาธิปสรงกระสินธ์ขึ้นเป็นกัปตันทีมชาติไทยนำทัพล่าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งแรกในรอบเจ็ดปีให้ได้ โดยชนาธิปสรงกระสินธ์จะสวมโปรแกรมไปกัปตันทีมนำทัพช้างศึกลงสนามในรอบรองชนะเลิศนะครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ส่วนรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมคู่ไทยจะรอพบคู่ชนะระหว่างซีเรียหรือทาจิกิสถานนะครับ ด่วนสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนนะฮะคว้าอดีตแข้งสตาร์ดังเรอัลมาดริดมาร่วมทัพว้ายผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง อาเซียนฟุตบอลนะครับรายงานข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนตามการรายงานจากสื่อสเปน เมเซ่โรดริเกซอดีตดาวเตะเรอัลมาดริดเตรียมย้ายไปร่วมทีมโยโฮดารุตักซิม ยักษ์ใหญ่ของลีกมาเลเซีย ปัจจุบันดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังจากแยกทางกับสโมสรตอริติบ้า เอฟ ซี ในลีกบราซิลเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา เมเซ่นะครับมีประสบการณ์มากมายในวงการฟุตบอลยุโรปซึ่งเคยเล่นให้กับสโมสรต่างๆนอกเหนือจากเรอัลมาดริดรวมถึงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงสโต๊กซิตี้ ลาสพามัสเรอัลเบติสและสปอร์ติ้งลิสบอนอีกด้วยการย้ายทีมครั้งนี้อาจเป็นแรงผลักดันครั้งใหญ่สำหรับ ยาโฮดารุเทซิมโดยเพิ่มความลึกและพลังงานของนักเตะภายในทีมนะฮะ ผู้ใดครับน้องผมก็บอกใครได้ชื่อวะ ด่วนสุภชัยเชื่อคิงครับครั้งนี้ครับที่สงขลาแฟนบอลจะเข้ามาชมเกมเต็มสนาม สนามแตกแน่ ก็หน้าทัพช้างศึกทีมชาติไทยตื่นเต้นดังได้กลับเล่นคิงคัพที่ภาคใต้หวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ สุภชัยใจเด็ดนะครับกองหน้าทีมชาติไทยที่มีชื่อเป็นหนึ่งในนักเตะชุดลุยสู้ศึกคิงคัพครั้งที่ห้าสิบที่จังหวัดสงขลาและเป็นนักเตะที่มีภูมิลำเนาภาคใต้ ก็ได้เปิดเผยก่อนกลับไปเยือนอีกครั้งโดยสุภชัยเปิดเผยว่าครอบครัวของผมอยู่ที่ปัตตานีและมีญาติพี่น้องเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเชียร์กันเยอะผมคิดว่าแฟนบอลน่าจะเต็มสนามทั้งสองนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันเพราะแฟนบอลภาคใต้เขาหลงรักในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว นานเหมือนกันที่ผมไม่ได้กลับไปเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ใต้น่าจะประมาณสองปีแล้วครับแต่ที่บุรีรัมย์ก็มีแมตช์ไปอุ่นเครื่องบ้างแต่ก็ไม่ได้ไปถึงสงขลาหรือปัตตานีเพราะช่วงหลังที่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นนครศรีธรรมราชอยากจะเชิญชวนแฟนบอลนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสและจังหวัดสงขลาให้เข้ามาเชียร์ในสนามกันเยอะๆนะครับครั้งนี้ทีมชาติไทยได้มีโอกาสไปเล่นที่ภาคใต้คิดว่าน้องๆเยาวชนสามชายแดนภาคใต้จะมีโอกาสซึมซับเข้ามาเห็นทีมชาติไทยเล่นในจังหวัดสงขลาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยอะๆก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับสุภชัยกล่าวโดยสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ห้าสิบทุกนัดจะแข่งขันกันที่สนาม กีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ โดยถ้าหากใครไม่ว่างไปนะฮะก็ชมการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบหก Facebook YouTube Channel ช้างศึก Official นะครับส่วนแฟนๆที่สนใจสามารถซื้อบัตรได้นะครับที่เว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะฮะ ไปช่วยเชียร์กันด้วยนะจ๊ะ เราปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับ บอกรู้สึกเป็นเกียรติและเปิดใจหลังติดทีมชาติไทยลุยศึกคิงคัพหวังคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้นะฮะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์เปิดใจหลังติดทีมชาติไทยลุยศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ หวังคว้าแชมป์มาครอบครองให้ได้ โจเซฟนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คขวาจอมบุกสิงห์เจ้าท่ากันท่าเรือ เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกออกมาเปิดใจหลังติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของ มาชาตดะอิจิอุน่าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นเพื่อลุยสู้ศึกฟุตบอลคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ณ จังหวัดสงขลายอมรับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากตอนนี้สุพนันท์บุรีรัตน์ออกมากล่าวว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ติดทีมชาติไทยรวมถึงได้ลงเล่นที่ภาคใต้ผู้ชมน่าจะเต็มสนามทำให้บรรยากาศคึกคักมากเป้าหมายส่วนตัวของผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับหวังที่จะพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพครั้งนี้ได้ครับก็ฝากแฟนบอลทุกคนรวมถึงแฟนบอลภาคใต้ เข้ามาชมเกมและเชียร์พวกเราเต็มความจุด้วยนะครับเราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อพาทีมประสบความสำเร็จทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ก็อย่าลืมนะฮะติดตามกันได้ถ้าใครไม่พร้อมนะครับไปเชียร์ที่ขอบสนามก็เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเลยนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ห้าตุลาคมนะครับ